เป็นไงเป็นนักศึกษา กับความเป็นจริงเป็นไงเหมือนกันไหมลูก ทำงานกับการศึกษาเนาะตอนนั้นก็ได้แต่เรียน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 ก็ได้เห็นภาพอีกแบบหนึ่งแต่ทำงานก็อีกแบบหนึ่งเหตุการณ์จริงๆกับชีวิตเขาเรียกว่าชีวิตจริงๆที่จริงมันก็ไม่ชีวิตจริงๆหรอกเราคิดว่ามันจริงมันก็ชีวิตธรรมดาธรรมดานี่แหละชีวิตจะดีไม่ดีก็ผ่านทิ้งหมด เออ งานดีงานไม่ดีก็ผ่านทิ้งหมดเนาะ ไม่มีใครได้อะไรจริงๆนะ แต่ทุกวันนี้ที่มันยากเพราะมันกรรมมันมากรู้จักกรรมไหม ผลกรรมมันบังไว้มันเคลือบ เคลือบแคลงมันอำพรางปิดกั้นอำพรางไว้ เข้าวัดก็เยอะทำบุญก็เยอะเสียสละก็เยอะอะไรก็ทำมาหมดอะเนาะทำทุกวิถีทางที่จะพาให้ตัวเองได้สว่างไสวได้หลุดได้พ้นได้ดิบได้ดีจริงไหมคนไหนก็ได้อยากจะได้ดิบได้ดีทั้งนั้นแต่ทำไมมัน ผลที่ว่าควรจะได้ดีตามที่มันควรจะดีมันถึงไม่มีผลสักทีเพราะว่ามันเคยมีวิบากกรรมทำมาไว้ ส่วนใหญ่ที่ทำดีๆไปใช้หนี้หมด ก็เลยไม่เหลือใช้สักทีแล้วก็ยังสร้างหนี้ใหม่เรื่อยๆขึ้นนะลูกรู้จักสร้างหนี้ใหม่ไหม อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากจะเอานั่นอยากเอานี่นี่ก็เริ่มเพิ่มหนี้ใหม่เพิ่มทุกข์ใหม่ ก็เลยไม่พอสักที แล้วอย่างนี้จะทำบุญพอไหม ทำกี่ชาติก็ไม่พอเพราะอะไรจะเอาใหม่เรื่อยๆจะเอาใหม่เรื่อยๆก็เลยไม่พอสักทีกรรมเลยบังเคยได้ยินไหมกรรมมันบังไว้เนี่ยกรรมมันบัง นี่กรรมมันพาให้ลำบาก มันก็เลยยากไปหมดเนาะทำงานยังยากเลยนะอืมแต่ถ้ามันไม่ยากเนี่ยลูกทำงานเป็นใช้ชีวิตเป็นเนี่ย นอกเหนืองานนอกเหนือชีวิตไปเลย ชีวิตจะห่วยมากๆชีวิตวันนี้จะแย่หน่อยชีวิตวันนี้จะสดใสยังไงก็ผ่านทิ้ง ไม่มีใครได้อะไรเหมือนเดิม งานดีงานไม่ดีก็ผ่านทิ้งเหมือนกันหมดนั่นแหละ วันนี้ได้เงินมากวันนี้ได้เงินน้อยก็ผ่านทิ้งหมดแม้แต่คนเจ็บป่วยก็เหมือนกันนะเจ็บก็เจ็บไม่จริงป่วยก็ป่วยไม่จริงนะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าป่วยจริงๆเราจะป่วยสองป่วย เนี่ยรู้เหมือนใจเราป่วยไปด้วย ยาที่ดีที่สุดไม่ใช่ยาที่พยาบาลจัดให้กินพยาบาลก็ให้กินตามเหตุตามปัจจัยที่เขาจะช่วยรักษาร่างกายให้ผ่อนได้คลายแค่นั้นเองแต่ยาที่มันช่วยได้จริงๆคือยาใจ ยาอะไรล่ะยาที่มันว่ารู้จักแยกแยะไปกับมันจริงไหมคนเรานั่งนานๆปวดไหมปวดไม่มีใครไม่ปวดถามว่าเป็นพระป่วยไหม ป่วย เป็นกษัตริย์ป่วยไหม พระพุทธเจ้าป่วยไหม เออท่านอาพาธไหมก็อาพาธเหมือนกันหมดแล้วใครจะเลี่ยงได้ จริงไหมมันก็ธรรมชาติของโลกอยู่แล้วเจ็บป่วย เกิดแก่เจ็บตาย แต่อย่าได้มาอยู่แค่เกิดแค่แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดตามเวรตามกรรมแบบนี้มันมันไม่จบไม่สิ้น มันลำบากไปหน้าเรื่อยพอเกิดมาทีไรก็สร้างกรรมใหม่อยู่เรื่อยๆทุกข์ยากเนาะ ดังนั้นก็อย่าให้มันยากชีวิตทุกชีวิตให้รู้จักคำว่าพอ พอยัง ถ้าคนไหนพอเป็นกับทุกอย่างชีวิตนี้ไม่เป็นชีวิตลำบากและไม่ลำบากแล้วไม่เป็นชีวิตแบบไหนอีกแล้วลูกไม่ต้องมาเลือกเอาหรอกชีวิตจะเป็นแบบไหนก็ปล่อยมันเป็นไปเองเลยตามกรรมลิขิตวาสนาจัดสรรมาพอดีพอดี มาแบบพอดีพอดีแล้วอย่าไปท่ามันเกินดีเกินพอดีแล้วมันจะลำบากจะกดดันเนาะ อยากได้บ้านหลังโตๆนี่กดดันไหม เครียดนะต้องหาวิธีต้องหาเงินหาวิธีการจะเอายังไงให้ได้ให้มีเป็นน่ะแบบนั้นมันกดดันต้องมีให้ได้ต้องเป็นให้ได้เหมือนคนเกิดมาหน้าตาอย่างเงี้ยจะเอาไปแบบนั้นลำบากไหมลูก ลำบากจะไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติเกินธรรมชาติดังนั้นอะไรที่มันมีมามันเป็นมาของมันเองมันดีอยู่แล้วคือไม่ต้องไปปรุงแต่งมันเพิ่ม แล้วแล้วไปกับมันก็พอแล้ว ทุกเนี่ยนะกรรมประจำกายประจำจิตที่มันมีปรากฏ ก็แล้วแล้วไปกับมันให้เร็วแล้วต่อไปทำบุญจะได้แล้วแล้วไปด้วย ทุกวันนี้ทำบุญแล้วไหม หรือว่ายังไม่แล้ว ส่วนใหญ่ทำบุญเราก็ยังไม่แล้วเพราะอะไรเรายังไม่พอในตัวมันเอง นะไปวัดไหนก็อธิษฐานเอาไหม เป็นไหม หลวงพ่อไหนก็ศักดิ์สิทธิ์หมดเนาะขอทุกหลวงพ่อเอาทุกหลวงพ่ออันไหนบนนั้นได้ดีอันนั้นได้เงินอันนั้นได้โชคอันนั้นได้ลาภอันนั้นไปบนแล้วจะได้หายป่วย ที่จริงคนเรามันจะหายป่วยมันหายเองไหม หายเองยาพยาบาลจะให้ดีขนาดไหนถ้าร่างกายจิตใจเขาไม่เข้มแข็งแข็งแรงเองมันหายไหม ไม่หายสายยาดีแพงขนาดไหนก็ไม่หายดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากใจดวงเดียวถ้าใจเราคลี่คลายผ่อนคลายกายมันก็ผ่อนตาม แต่ถ้าใจคิดหนักคิดเศร้าคิดกังวลอยู่นั่นวิตกอยู่แล้วนั่นมันไม่หมดไม่หายดังนั้นก็เหมือนกันคนเฝ้าไข้คนมาเยี่ยมไข้ก็เหมือนกัน ก็อย่ามา นั่งเศร้ากันเนาะ นั่งหน้าบานๆไว้สว่างสว่างไว้ยิ้มยิ้มไว้ อย่าหงุดหงิดมาก หงุดหงิดอยู่แล้วคนทุกข์อยู่แล้วทุกข์อยู่แล้วอย่าไปเพิ่มทุกข์มากขึ้นนะให้บานๆคลี่คลายขึ้นโล่งขึ้นในตัวมันเอง นะอาจารย์บอกว่าชีวิตทั้งหลายไม่ได้อะไรเลยในสังสารวัฏนี้เรารู้จักพอเป็นกับทุกอย่าง แต่ที่มันพอไม่ได้ทำไมรู้สึกว่าเราก็อยากจะพอแต่มันทำไมไม่พอสักทีเพราะมันเกิดจากตัวที่เราตั้งเอามาหลายชาติ เห็นไหมลูกตั้งเอาอะไรนะมันจะต้องไปเอาให้ได้ ใครอยากสวยได้สวยแน่นอนชาติไหนไม่รู้ ใครอยากรวยก็ได้รวยเหมือนกันแต่ชาติไหนไม่รู้ว่าลำบากไหมกว่าจะรวยลำบากดังนั้นก็ให้มันเกิดเองเป็นเองจากการให้การเสียสละอย่างเดียว ให้ไปเรื่อยๆสละไปเรื่อยๆบาทหนึ่งก็สละหมดใจ จะเสียสละเท่าไหร่ก็แล้วแล้วไปวัดไหนก็ได้ ดังนั้นอยู่ตรงไหนท่ามกลางอะไรวิบากกรรมบ้างทุกข์บ้างสุขบ้างให้แล้วแล้วไปแล้วก็สว่างสวยเป็น นะอยู่แบบสว่างสวยอยู่แบบไม่คล้องไม่คาคำว่าไม่คล้องไม่คาคือรู้ล่วงผ่านตลอดผ่านได้ไหม เออไม่ใช่ว่าเสียใจนานเพื่อนกระทบกระทั่งทำร้ายมาก็เสียใจนานทุกข์นานเศร้าใจนานอย่างนี้มันก็เลยเขาเรียกว่าใช้กรรมแต่ถ้าเสียใจแล้วแล้วเลยผ่านเลย คือเรียกว่าพอกับมัน นะดีใจก็พอเสียใจก็พอยุ่งก็พอไม่ยุ่งก็พอซะเองกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วไปอย่างเดียวได้แล้วไปอย่างเดียวอย่างนี้ก็สว่างเรื่อย ยังไม่ทันโกนหัวบวชซะแล้ว ยังไม่โกนหัวก็บวชเสียแล้วเขาเรียกว่าบวชภายในบวชจากในใจ นะบวชภายใน เขาเรียกว่าการบวชการจาคะการสละออกจากอารมณ์กรรมจากทุกสิ่งทุกอย่าง คือการบวช ไม่ใช่บวชนี่คืออยู่วัด แต่บวชมันคือจาคะในใจเนี่ยอารมณ์นี้เราไม่เอาต่อไม่ต่อแล้วพอแล้วกับอารมณ์นี้โกรธขึ้นมา ต่อไหมไม่ต่อ แต่ทุกวันมันอดไม่ได้ทุกที อดไม่ได้ทุกทีดังนั้นการวันนี้ที่ท่านจะพามาคือสิ่งที่จะให้รหัสในคือการปลงกรรมรู้จักปลงกรรมไหม ถามว่านั่งนี่เคยขอขมากรรมพ่อแม่หรือยัง เคยขอโทษไหม ปีหนึ่งขอกี่ครั้ง บางทีลืมไปเลยใช่ไหม กรรมหมดนะ กรรมมันบังเพราะเราทำกระทำกรรมโดยไม่รู้ตัวบ้างน้อยใจพ่อแม่กี่ครั้ง ตำหนิกี่ครั้งแม้ไม่ออกปากนะตำหนิกี่ครั้ง เสียอกเสียใจกี่ครั้งบ่นกี่ครั้ง จริงไหมตำหนิกี่ครั้งวิพากษ์วิจารณ์วิจารณ์กี่ครั้งยิ่งเป็นองค์คุณกับพ่อแม่เนี่ยลูกรู้ไหม ไปทะเลาะกับพ่อกับแม่เนี่ยนะแค่ไปทะเลาะกับพ่อกับแม่เนี่ยนะ บารมีที่มามาเนี่ยที่ทำมาเนี่ย หายหมดเลย หายหมดเลย ทำดีมาเท่าไหร่วูบหายในพริบตา อันนี้ก็เรียกว่าเสียค่าโง่ เสียค่าโง่โดยใช่เหตุ ดังนั้นบารมีอะไรที่เราทำมาเนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ได้ก็เมื่อเราใจมันว่างพอและแล้วไปพอไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าจะเป็นกรรม นะไม่กรรมในตัวมันเองดังนั้นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรต่อองค์คุณทั้งหลายทั้งปวงมันทำให้เราต้อง แบบว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไปกับการสูญเสียบารมีไปโดยใช่เหตุ คนป่วยก็ไม่เยอะนะนะวันนี้ จะได้ไม่ลังเลกับอะไรนะทำบุญแล้วแล้วไปสละทานแล้วแล้วไปสำหรับว่าทำไมต้องไปเจ็บป่วยด้วยไข้แต่บางทีเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขา เจ้ากรรมนายเวรของคนป่วยเอง ดังนั้นเวลาเรามาเยี่ยมคนป่วย มาเฝ้าคนป่วยแม้แต่พยาบาลก็แล้วแต่มาทำงานรักษาคนป่วยดูแลพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ ให้รู้จักที่จะให้บารมีแทนโลก ให้บารมีแทนอย่าเอากายไปใช้นานๆเนาะป่วยนานๆทุกข์ไหม ทุกข์มันน่ารำคาญมันน่าอึดอัดมันน่าเบื่อมันน่าหน่ายไปหมดดังนั้นการใช้บารมีบุญบารมีมันมีมากอยู่แล้วแต่ละคนมันกลัวว่าไม่มีบุญแต่ที่จริงบุญมันมากมาย งั้นมันไม่ได้เกิดมาเป็นคน บุญมันมีเยอะแต่มันไม่ค่อยเอามาให้จริงไหม เคยเอามาให้บ้างไหม มีแต่ทำเอาไว้ใช่ไหมเก็บไว้เก็บไว้กลัวไม่มีบุญใช้นี่เห็นไหมมันเป็นคติแบบผิดๆเราก็ได้แต่เก็บเก็บเก็บตนีไว้ตนีไว้ ดังนั้นบุญบารมีมีไว้เอามาแจกจ่ายชดเชยชดใช้หนี้กรรม ดังนั้นใครที่มาเยี่ยมคนป่วยมาเฝ้าคนป่วยแม้แต่คนป่วยเองที่ยังมีแรงพูดนะ ขอให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวรมีส่วนในบุญกุศลในบุญบารมีการเสียสละของข้าพเจ้าโดยทั่วกันเถิด พูดได้ไหม พูดบ่อยๆให้บ่อยๆมีหนี้แล้วไม่ใช่หนี้เขาก็จะรุมเร้าเอาหมด กรรมในที่มันส่งผลให้ธาตุขันธ์ในกายเนี่ยถ้าไม่ป่วยเนี่ย เกิดจากการเบียดเบียนต่อสรรพสัตว์ กับชีวิตทั้งหลายนะยุคหนึ่งสมัยใดเชยฆ่าสิงสาราสัตว์เอามาเป็นชีอาหารบ้างนะเบียดเบียนในชีวิตทำให้เขาทุกข์กายทุกข์ใจในยุคหนึ่งการใดซึ่งเราก็ไม่อาจจะอยากรู้ได้หมดเนาะว่าอดีตกี่ชาติมาที่ทำมา ทำร้ายเบียดเบียนมาดังนั้นก็รู้จักที่จะให้บารมีชดเชยชดใช้เหมือนพยาบาลก็เหมือนกันเราไปยุ่งกรรมกับชาวบ้านเนี่ยเราก็รับด้วยนะ ถ้าใจเราไปสงสารคนป่วยสงสารสงสาร เราก็อินไปด้วยกรรมก็รับมาถึงเราด้วยดังนั้นจะรักษาแบบไหนที่ใจแล้วมันไม่ทุกข์ไปด้วยกัน ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมีส่วนนะในบุญกุศลของข้าพเจ้าส่วนรักษาก็ทำงานก็ทำไปตามหน้าที่ไปแต่ใจเราไม่รับอะไรไม่แบกอะไร นั่นแหละก็เหมือนกันเหมือนญาติกันเหมือนกันถ้ามาเยี่ยมคนไข้หรือมาเฝ้าคนไข้ถ้าคนไข้ไม่สามารถรู้ตัวได้ให้กระซิบข้างหู พูดบอกเลยนะขอให้เจ้ากรรมนายเวรของคนป่วยเนี่ยมีส่วนในบุญกุศลของข้าพเจ้าที่เสียสละมาขอให้มีส่วนโดยทั่วกันไปตลอดกาล โดยทั่วกันไปตลอดกาล มีหนี้แล้วไม่ใช้หนี้จะลำบาก ดังนั้นชดเชยใช้หนี้ซะก่อน ส่วนพ่อคนแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายมีเอง ถึงเองอยู่แล้วแต่ทุกวันนี้นึกถึงใครก่อน หน้าพ่อหน้าแม่หน้าลูกอยู่แถวเนี้ย แล้วคนที่ขวางชีวิตเราคือใคร เจ้ากรรมนายเวรที่เราไปเบียดเบียนไว้นั่นแหละมันขวางกันไปทำกันไปทำกันมาเนาะแต่ถ้าพ่อแม่มันจะขวางลูกไหม ไม่ขวาง <laughs> มีแต่เจ้ากรรมนายเวรที่ไปเบียดเบียนกันมานั่นแหละที่มันจะทำให้เราต้องลำบากเสียเวลาเวลาทำมาหากินใช่ไหมนั่นแหละมันจะกวาดขวางเราก็เอาบุญบารมีมาชดเชยชดใช้ไปจะได้ไม่ต้องเป็นเป็นหนี้ใช้ เหมือนคนไหนมีหนี้กรรมมากๆเดี๋ยวก็เป็นเป็นหนี้แรงงานก็ทำคืนเข้าไปทำคืนเข้าไปไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นก็ชดเชยให้มันสว่างไสวด้วยบุญบารมี ถามว่า บุญมันมีหลายระดับ แล้วก็มีมากมายไม่ใช่ว่าไปวัดแล้วได้บุญอย่างเดียว วันนี้แค่ทำกับข้าวให้ลูกมีบุญไหม มีบุญทำกับข้าวถวายพ่อแม่มีบุญไหมมีบุญช่วยเหลือคนอื่นมีบุญไหมมีบุญ บุญมันมีมากมายก่ายกองให้ข้าวหมาเป็นบุญไหมเป็นบุญแล้วจะคิดมากคิดน้อยทำไมแล้วไม่กลัวว่าไม่มีบุญทำไม คนเรามันโลภมากในบุญมันก็เลยเป็นกิเลสในบุญไม่หมดในบุญนะดังนั้นบุญเล็กบุญน้อยเราไม่ต้องคิดมากเอาบารมีมาให้เรื่อยๆเปิดมาให้เรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือไม่ป่วยเพราะตอนนี้ เราไม่ป่วยแต่เราป่วยได้ไหม ได้ วันนี้ดีๆอยู่พรุ่งนี้ไม่ดีได้ไหมได้วันนี้สุขดีๆกำลังยิ้มออกพรุ่งนี้เศร้าได้ไหมได้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกรรมอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ให้ได้แล้วไปเป็นด้วยการให้บารมีชดเชยชดใช้จะได้ไม่คาอารมณ์การนานๆคาอารมณ์นานๆหมองไหมหมองเศร้าอย่างนั้นซึมอย่างนั้น คนซึมๆแล้วน่าน่าอยู่ด้วยเลยไหม กระแสมันจะเครียดมันจะตึงมันจะกดดันจริงไหมดังนั้นถ้าอยู่หน้าคนไข้มาเห็นหน้าบานๆพยาบาลยิ้มสวยๆคนญาติพี่น้องมาก็ยิ้มให้กันรู้สึกผ่อนคลายกันให้บุญบารมีกันดีไหม ดีอย่างนี้มันถึงจะสดชื่นขึ้นมาคือใจเขาชื่นขึ้นมาไม่ใช่เกี่ยวกับร่างกายหรอกนะพอใจมันชื่นขึ้นมากายก็ คลายออกเองโรคทั้งหลายก็คลายออกเอง ถามว่าเบื้องลึกของโรคก็คือกรรม กฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมเนาะเป็นดารายังป่วยเนาะ เห็นไหมเป็นดาราก็ป่วยมีตังก็ป่วยไม่มีตังก็ป่วย จะมีตังหมอดีขนาดไหนก็ป่วย หมอจะเก่งขนาดไหนถ้าถ้าใจเขามีวิบากกรรมมากเป็นยังไงก็ป่วยลูกแต่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างจะชดเชยชดใช้ได้ด้วยการเอาบุญบารมีมาให้ แต่ถ้าใครมีจิตใจกรุณาที่จะเกื้อกูลเชื่อช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือส่วนรวมช่วยเหลือวัดวาศาสนาทนุบำรุงวัดวาศาสนาส่วนรวมอย่างเงี้ยนะบารมีส่วนนั้นจะทำให้ชีวิตลูกอยู่เอง อยู่ได้เองแม้จะอายุมันมันมีกรรมแค่อยู่ได้หกสิบปีอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเราเสียสละเกื้อกูลไปเรื่อยบารมีเหล่านั้นมันจะต่อชีวิตเองไม่ต้องไปปล่อยปลาปล่อยกุ้งปล่อยปูอะไรให้มันต่อตัวเองหรอกอันนั้นไม่ได้ช่วยต่ออะไรมันได้อารมณ์ปูอารมณ์กุ้งหมดเลยนั่นน่ะ ได้อารมณ์สัตว์มาเป็นตัวเองหมดเลยดังนั้นปล่อยสัตว์ก็คือปล่อยแล้วแล้วไปจริงไหมปล่อยปลาก็ปล่อยแล้วแล้วไปปล่อยกุ้งก็แล้วแล้วไปปล่อยอะไรก็แล้วแล้วไปช่วยเหลือแล้วก็แล้วแล้วไปไม่ต้องอธิษฐานเพิ่มให้ตัวเองอีกอย่าพยายามหาดีๆใส่ตัว หามาหลายชาติแล้วเอาดีๆใส่ตัวพอเอาดีใส่ตัวทีไรก็กดเอาชั่วใส่ตัวด้วยไม่ได้ ดังนั้นให้เอาดีๆเนี่ยออกไปให้บ้าง นะให้ในสิ่งดีๆบ้าง โดยการอุทิศบารมี เปล่งวาจานะขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรมีส่วนโดยทั่วกันอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้ามันหนักมากวันไหนที่รู้สึกมาโรงพยาบาลแล้วหนักมากๆเนี่ย มีขวดน้ำเอาไปหยาดน้ำเห็นไหมเตรียมขวดน้ำเทเลย การเทน้ำอุทิศบารมีนะแม่เข้าไม่ออกทั้งหลายนะ ให้รู้จักกรวดน้ำรู้จักกรวดน้ำเนาะ เออกรวดน้ำหยาดน้ำเวลาพระยะถาเราก็ไปกรวดทีนึงใช่ไหม พอไหม ไม่พอกรรมมันเยอะกรรมแต่ละวันเยอะไหมชอบใจกี่ครั้ง ไม่ชอบใจกี่ครั้ง เยอะมากเลยนะแล้วเราจะชดใช้ไหวไหมไม่ไหวก็ต้องเอาน้ำมาเทน้ำอุทิศบารมีให้ เหตุที่ต้องใช้น้ำเป็นสื่อในการให้เพราะว่าบางที ภูมิต่ำๆรับไม่ได้ รู้จักภูมิต่ำไหมเปรตรู้จักเปรตไหมถ้าดูอาบัติคงจะเห็นเนาะเปรต เปรตเนี่ยถ้าโลกมากมายาวนานความสูงก็เพิ่มมากเท่านั้นบางที
ห้าสิบชั้นก็ไม่พอ เพราะว่าโลกมาหลาย
ชาติเหลือเกินห้าสิบชั้นเลยตึก
ห้าสิบชั้นเนี่ยสูงกว่าอีก
ดังนั้นไปอสุรกายเดรัจฉานอสุรกายรู้จักอสุรกายไหม ตายไหนอยู่นั่น
ตายไหนจะอยู่ที่นั่นเลย
ตายไหนจะอยู่ที่นั่น เหมือนคนขับรถชนน่ะเห็นไหมสองข้างทางตายตรงนั้นก็เกิดอยู่ตรงนั้น ทันทีเลยนะ เขาเรียกว่าอสุรกายอสุรกายเกิดจากการหมกมุ่น จึงได้เกิดเป็นอสุรกายเพราะวันไม่ยอมรับรู้อย่างอื่น
ได้ยินเสียงอาจารย์ไหม เออ <laughs> วันวันไม่ได้รับรู้อะไรเลย วันวันจิ้มตรงนี้ทีนึง จิ้มไปรู้ตรงนี้ทีนึงคือคอยรู้คอยดูคอยเห็นเหมือนคนดูหนังก็ดูเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ คือคอยรู้คอยดูคอยเห็นอยู่เรื่อยๆในสิ่งต่างๆมันก็เลยหมกมุ่นเกินไปในการหน้าที่การงานหมกมุ่นมากเลยที่ที่การงานก็ทำเป็นกรรมเป็นเวรอ่าหมดหรือเปล่า หมกมุ่นในการทำมาหากินเกินไปนี่ก็เป็นอสุรกายได้อีกเวลาตายแล้วก็เกิดเป็นอสุรกาย อสุรกายนี่ขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้ มันต่างกับสัมภเวสีตายไหนยังเดินไปไหนได้แต่ก็เล่ร่อน นะพวกนี้แล้วก็พวกเดรัจฉานเห็นไหมรับบุญบารมีลำบาก ตลอดจนถึงสัตว์นรกก็รับได้ยาก ดังนั้นการที่ให้เอาน้ำเป็นสื่อในการให้เนี่ย หมายความว่าทุกภูมิทุกชั้นมีส่วนโดยด้วยกันหมด แต่ถ้าเราคิดแต่ในใจภูมิที่สูงๆก็จะได้รับแค่นั้นเองจริงไหมเหล่าเทพชั้นสูงเทวดาชั้นสูงที่เขารู้วาระจิตเขาก็อนุโมทนาทันทีเมื่อเราดำริให้ แต่ถ้าภูมิชั้นกลางอย่างเทวดาบางภูมินี่รู้ไหม ไม่รู้ก็ต้องเปล่งวาจาออกเสียงออกมาเหมือนที่พระยะถาให้ให้เราหยาดน้ำนั่นเองเหมือนคนน่ะถ้าไม่บอกบุญกันจะรับรู้ได้ไหมไม่ได้ ดังนั้นการที่เราบอกออกมาเรื่อยๆบอกออกมาเรื่อยๆหมายถึงว่าคนอื่นได้อนุโมทนาสาธุการด้วย แต่ถ้ามันหนักมากๆให้เทน้ำอุทิศบารมีเลยอย่างคนไข้เนี่ยเดินไปที่ก๊อกน้ำเข้าห้องน้ำทีไรก็เดินก๊อกน้ำเอามือแตะก็ได้ไม่เป็นไร ขอบุญกุศลอะไรดีๆที่มีมาขอให้มีส่วนโดยทั่วกันเทน้ำไป แล้ววันนี้มีอะไรให้สั้นกว่านั้นอีก คือบางคนบอกว่าอ้าวพูดไม่ได้ยาวเหลือเกินตอนนี้ให้ใครใช้คำว่าโสรู้จักโสไหม ยังไม่เคยได้ยินอันนี้เคยได้ยินแล้วเนาะเออแต่คนใหม่ๆอ่านไม่เคยได้ยินใช้คำเดียวคำว่าโส โสแปลว่าดี อะไรดีๆที่มีมาเนี่ย ขอให้มีส่วนโดยทั่วกัน คำคำเดียวใช้คำว่าโส รู้จักโสไหมโส อะไรดีๆที่มีมาขอมีส่วนโดยการแบมือออกอันนี้เขาเรียกว่าการให้เห็นองค์พุทธะเวลาให้บารมีไหม ประทานพรไหม เออท่าไหนก็ได้เป็นสัญลักษณ์แต่อันนี้คือการโบกมือออกไปเพื่อให้บารมีมันเปิดออกมา บารมีจะได้เปิดออกมาให้ในการสละออกเนี่ย โส ไปโสก็อย่ามาอยู่แค่แมะตรงนี้โสไปไกลๆเหมือนพระอาทิตย์เลย จ้าออกเลยไม่ใช่ลำแสงเหมือนไฟฉายส่องไปตรงนั้นส่องไปตรงนี้ไม่ใช่นี่คือจ้าออกเลยจิตก็คือจ้าออกเลยบุญดีๆอะไรดีๆที่มีมาก็จะออกมาหมดเสียสละตรงไหนมาก็จะออกมาหมดโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งอารัมภบทมากเพราะบางทีจำไม่ได้นะเนาะ นั่งนี่จำได้ไหมทำบุญมากี่อันละ จำไม่ได้แล้วเสียสละมามากมายแล้วดังนั้นก็รู้จักที่จะอุทิศบารมีไปเรื่อยๆเข้าวันหนึ่งหลายๆครั้งเมื่อมีเวทนาปวดหัวตัวร้อนหรือมีวิทุกขเวทนาตรงไหนมันคือกรรมมันรุมเร้ามากๆก็รู้จักที่จะให้บารมี และถ้าหากมันเป็นเวรเป็นกรรมให้รู้จักอโหสิกรรม รู้จักอโหสิกรรมไหมรู้จักการขอโทษไหม นั่นคือการปลงกรรมเหมือนกรรมกับที่เราที่อาจารย์บอกตั้งแต่แรกว่าวันหนึ่งตำหนิพ่อแม่เท่าไหร่น้อยใจพ่อแม่เท่าไหร่คืออาจจะเคยกับคุณพ่อคุณแม่เท่าไหร่ แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อลดลาวาสองในเรื่องของกรรมได้ก็ด้วยการขอขมากรรมปลงกรรมขออโหสิกรรมต่อคุณพ่อคุณแม่ซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ตลอดใช่ไหมจะไปนั่งขอตลอดไหวไหมไม่ไหวก็ต้องเอาน้อมองค์คุณเบื้องสูงเป็นประธานแล้วก็เอาน้อมในใจเนี่ยแหละขอขมากรรมซะเองเป็นคำพูดออกมาขอคำกรรมออกมาดังคำวาจาเพราะว่าเราเคยใช้กายใช้ใจใช้
พฤติกรรมอันหนึ่งอันใดที่ในการสร้างกรรมต่อองค์คุณมาก็ต้องน้อมเอาปากเนี่ยพูด แม้ใจมันยังไม่หมดก็เอาปากนำใจเอาปากสอนใจจริงไหมคนเรามันไม่อภัยใครง่ายๆก็อย่าให้มันหยาบไปเรื่อยๆก็รู้จักที่จะขอโทษรู้จักที่จะอภัยซึ่งกันและกันมันจึงจะหมดเวรหมดกรรมจริงๆนอกจากตามเวรตามกรรมอย่างเดียวอันนี้นอกเหนือการเป็นเวรเป็นกรรมเนาะนี่ นะเดี๋ยวจะให้ถามอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะถวายสังฆทานท่านจะพาขอขมากรรมการขอขมากรรมปองกรรมเอาไปทำก่อนนอนได้เลยทุกวันก่อนนอนอ่ะวันนี้เราจะดีไม่ดีอะไรมาผ่านกี่เรื่องราวกี่คนกี่เรื่องราวเหตุการณ์ในจิตในใจที่ไปชอบไว้อ่ะรู้จักที่ชอบที่ชอบไหม ที่ชอบที่ชอบคือที่เกิดนะ ชอบอะไรไว้ที่กี่ชอบได้ไปเกิดหมด โอ้ยหมาตัวนี้น่ารักจังเลยเดี๋ยวได้ไปเกิดเป็นแฟนหมาตัวนั้นจะทำไงเนี่ย เพราะมันชอบไปแล้วเนาะนี่ไงอารมณ์ไม่ปกติไม่ธรรมดาธรรมดา ถ้าคนไหนที่ไม่ชอบไม่ชอบเหมือนเกลียดใครอ่ะเดี๋ยวได้เกิดหาคนนั้นเรื่อยๆคือเกิดไปใช้กรรมกันจนหมดจนรู้สึกธรรมดาต่อกันแต่ถ้ายังไม่รู้สึกว่าไม่ชอบเกลียดที่หน้าคนนี้จังเลยไม่อยากเจอละก็ยังได้เกิดเจอกันอยู่นั่นแหละเกิดมาใช้กรรม จนกว่าจะมองหน้าคนนี้แล้วธรรมดาแต่ถ้ายังมองหน้าคนนี้ยังสวยอยู่นี่ก็ยังไปหากันอยู่ชอบอยู่ไม่ชอบอยู่นี้เป็นต้น ดังนั้นจนกว่ามันจะมองทุกอย่างแล้วธรรมดาไปหมดแต่ตอนนี้ก็มันไม่ธรรมดาก็ไม่เป็นไรเนาะชอบบ้างชอบบ้างแต่รู้จักล้างรู้จักล้างไหมอโหสิ อโหสิอโหสิชอบก็อโหสิ อโหสิอโหสิพอเผลอไม่ชอบไปแล้วก็อโหสิ อโหสิอโหสิ อย่าให้มันถลำลึกเป็นกรรมเป็นเวร บางคนไปเที่ยวน้ำตกชอบจังเลยไปเที่ยวทะเลชอบจังเลยพอตายไป อยู่ในทะเลนั่นเป็นอสุรกายเหมือนที่ตายสึนามิยังอยู่อย่างนั้นน่ะ ตายอยู่นั่นนะ ออกจากทะเลไม่ได้เพราะชอบชอบน้ำทะเล ชอบเหลือเกิน ไม่ปองไม่วางเนี่ยก็เลยต้องตามเวรตามกรรม นะดังนั้นจะพาขอขมากรรมกรรมมันมีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดีส่วนดีก็ยังเยินเย่อส่วนไม่ดีก็ยิ่งทุกข์จริงไหมดีเนี่ยถ้ามันพยายามเอาดีมันยิ่งไม่ดีแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยก็ยิ่งไม่ดีใหญ่เลยจะยิ่งเลวร้ายปวดรวดร้าวเจ็บป่วยไปหมดเลยเจ็บปวดด้วยทุกข์ทรมานไปหมด ดังนั้นก็ให้มันจบในตัวมันเองด้วยกรรมอันหนึ่งอันใดที่มันแรงอาฆาตอันใดเนาะเดี๋ยวท่านจะพาขอขมากรรมก่อนนอนเอาไปทำทุกวันทุกวันวันนี้เราจะเคลียร์อย่างเดียวเราจะไม่ต่อกรรมใครจะดีไม่ดีเราไม่มองเราเคลียร์ในใจตัวเองซะเองพฤติกรรมทางกายวาจาใจอันไหนที่ไม่เหมาะไม่ควรก็เคลียร์ซะเองเรื่อยๆล้างเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็พระเรื่อยๆอริยะเรื่อยๆโดยที่เราต้องบวชอยู่แล้วเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยสว่างทุกที่เลยสว่างทุกเหตุการณ์จะได้ไม่ต้องบ่นว่าไม่มีเวลาเข้าวัดไม่ต้องบ่นว่าไม่มีเวลาไปปองไปวาง อันนี้ไม่ต้องหาเวลาปองปองเลย ปลงเดี๋ยวนี้เลยสละเดี๋ยวนี้เลยนะคลายเดี๋ยวนี้เลยเขาเรียกว่าปลงทันทีจบทันทีสมุเฉท